นะฝากพี่น้องชาวปัตตานีผมเชื่อว่าทำได้เชื่อผมดิ
นี่ระดับท่านกำนันยังให้เกียรตินักเตะที่เดินทางมาไกลรวมถึงนักเตะในบ้าน
ถูก
เพราะฉะนั้นเราคนในบ้านแท้ๆครับต้องให้เกียรติท่านด้วย
อ่ะสัญญาณมา
เวลา
เดิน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 เดิ
เอาละครับมาเกมการแข่งขันในคู่นี้ครับพี่ยอกใครกับใครเนี่ย
นี่ครับ Bangkrirk Hasamoh Offside ในร่องน้ำสีน้ำเหลือง
อ่าฮะ
โอ้โหเหลืองเขียว
อ่าฮะ
เจอกับทางด้านทีมงานของนี่แหละครับมาชมรมฟุตบอลครับลามง
เอกด้าของปานินถนนใหม่
นี่ครับในร่องน้ำสีเขาเรียกสีอะไรเนี่ย
สีเหลืองเขียวสีชมพู
สีชมพู
เอาละครับมาสามประตูวันนี้ครับต้องมาดูครับสโมสรบรังเกริก
อ่าฮะ
นี่ครับมาพวกเขาครับมาในชุดเสื้อสีเหลืองสามประจังหวะประคู่ปั๊บเป็นด้านของมาเชส
เอาครับแม็กเซตแม็กไกรวิทย์นะโอ้โหเอาแล้วครับนี่แหละครับนักเตะนักกีฬา6 คนฟุตบอลโลก
ล่าสุดนี้ติดทีมชาติไทยไปเวียดนามอีกแล้ว
นี่ครับแม็กเซตครับไกรวิทย์สุวงศาเปิดยาวๆออกมาเฮ้ยเบนนโด
เอาละครับเบนนโดครับออกมาสามประตูนี้ครับโจทย์ถาวร
อ่าฮะ
ออกมาที่ด้านของอดิศักดิ์ลำคาญ
ลำแค
โอเคใส่ด้วยซ้ายครับนี่ด้วยความบักคั่งครับบอลมันหลุดออกหลังไป
เอาครับวันนี้ก็ได้ทางด้านเจ้าเบียร์ครับอดิศักดิ์ลำแคนักเตะนักกีฬาครับฟุตบอล6 คนโลก
อ่าฮะ
ตัวแทนทีมชาติไทยนะ
อ่าฮะ
วันนี้มาคู่กับแม็กไกรวิทย์ครับสุวงศาเอาแล้วครับแม็กเซตที่บอกว่ากองกลางปิดลีกที่ดีที่สุดในชั่วโมงนี้
และสามประตูนี้ใช้ขวามาว่าไงไปไม่ดีบอลหลุดออก
ออก
ข้างไป
แล้วก็ไม่ดีครับเริ่มเล่นมาใหม่ครับชมรมฟุตบอลลาแล้วก็ลาแล้วก็ลามง
โอ้ดีครับรามงเอกดังของปานินครับมาถนนใหม่
ถนนใหม่
ฮะ
แล้วก็เปิดยาวๆไม่ผ่านอาร์มอลงกรกาดีคืนกลับมาแม็กเซตไกรวิทย์สุวงศาหลุดออกข้างไปท่านมูสินครับให้เป็นลูกคิกอินเข้ามาใหม่นะครับโดยทางด้านเจ้าเบียร์ครับอดิศักดิ์ลำเอ๋ยลำแคย้อนกลับมาครับณัชมนครับโจถาวรอดีตนักเตะนักกีฬาครับนี่ครับผู้รักษาประตูครับมาดินแดนนครปัทมะยอดพระปฐมเจดีย์คืนกลับมาใหม่ครับนี่ครับตัวแทนทีมชาติไทยอีกหนึ่งตัวผู้เล่นครับเอาแล้วณัชนนท์สายขวากู้ไม่ได้หลุดออกหลังใหม่
คุณไปครับในสนามที่1ครับ3พี่น้องครับ BR ครับเจอด้านของแพรสกิทครับนักกีฬาครับอยู่ไหนครับไปเตรียมตัวรอได้เลยในสนามที่1ส่วนในสนามที่2ครับฮังการีครับเจอด้านของอาดิลิฟแอนจิเนียริงครับนักกีฬาครับอยู่ไหนครับเตรียมตัวรอได้เลยครับ
รอได้เลยนะจ๊ะรอได้เลยอ้าวครับมาที่ทางด้านนี่นะครับมาเบนนันโดวิรยุทธ์วงเชียงราก
อ่าฮะ
อดีตนักเตะนักกีฬาครับฟุตซอลไทยลีกย้อนกลับมาวิรยุทธ์วงเชียงรากหรือเบนนันโด ให้กลับมาณชนนท์ครับโจถาวรออกมาแม็กไกรวิสุวงศาไม่ผ่านเอาแล้วครับชมรมกีฬาลามงไอ้ก้านยาวกระชากลากกันเลยใส่ซ้ายกู้
ยังอยู่ครับสามราชบุรีกับพุทธประตูรับไม่ได้สบายออกมาที่อีป๊อปเครื่องแดดครับสามราชของอยู่ชัยยงสามราชบุรีจับขยงโยกมาว่าไงครับไม่ได้ไปร้อนครับออกมาที่แม็กเชตไก่วิทย์สุวงศาครับ
เอาครับมาแล้วก็มาเซตไกรวิสุวงศาให้มาอีป๊อปเครื่องแดดครับอยู่ชัยยงเปลี่ยนพองมาที่เจ้าเบียร์อดิศักดิ์ลำแพให้คืนย้อนกลับมาณชนนท์โจแล้วก็โจแล้วก็โจถาวรคืนขยับมาที่อาร์มอลงกรอลงกรกาดีให้มาที่ณชนนท์โจถา
วอน
ใส่ขวาแต่วันนี้ก็ไม่ตรงกรอบหลุดออกหลังใหม่
โอ้อาร์ครับสามราชบุรีครับบอลนี่มันหลุดออกหลังไปครับผู้สินครับมาเป็นลูกตั้งเรนจากกอบจนกขึ้นมาสามราชนครสโมสร
สโมสรนี่แหละครับมาอย่างทางด้าน
ชมรมฟุตบอลรามงเอ็กดังของปานินถนนใหม่ครับ
เอาครับมาชมรมครับมากีฬารามงครับมาคว้างยาวๆไม่ดีครับมาหลุดออกไปคิกอินเข้ามาที่ณชนนท์ครับโจถาวรขยับออกซ้ายซ้ายมาที่เบนนันโดคืนกลับมาที่ณชนนท์ก็โจถาวรมาที่แม็กไกรวิทย์สุวงศาแม็กไกรวิทย์แม็กเซตไกรวิทย์สุวงศาคืนกลับมาที่ณชนนท์ครับโจ ถาวร
โอ้เอาละครับณชนนท์ครับไม่ได้ไม่ร้อนครับแทงบอลมาสามราชบุรีจับขยโยกโยกเข้ามาและแทงบอลมาสามราชบุรีเบนนาโด
เบนนาโด
และสามราชบุรีไปไม่ดีครับบอลหลุดออกหลังครับผู้สินครับให้ลูกตั้งเล่นจากกอบจุดโทษครับ
เอาครับมาเป็นลูกเขาเรียกว่าลูกออกจากมือเนี่ยเขาเรียกลูกอะไรลูกส่ง เขาเรียกว่าลูกอะไรวะบางนานผมไม่รู้จริง
กูก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ รู้ว่าผู้รักษาประตูต้องออกบอลด้วยมือ
เขาเรียกว่าลูก ลูกส่งแหละต้องส่งดิส่งด้วยมือ
ใช่ใช่
มาที่อีป๊อปเครื่องแดดครับอยู่ชัยยงอาร์มอลงกรให้มาจังหวะนี้ก็ไม่ดี เริ่มเล่นมาใหม่ครับมาจังหวะนี้ฟาวเสียแล้วฟรีคิกครับ
ผมขนาดผมถามผู้ช่ำชองที่สุดในวงการฟุตบอลของประเทศไทย
อย่างทางด้านสุไลมัง
ท่านอาจารย์สุไลมันป้อลิง
ถ้าอาจารย์ยังไม่รู้เลย
ถ้าอาจารย์ยังไม่รู้เลยเนี่ย โอ้เอาอะไรครับมาสาวราชบุรีครับต้องมาดูครับ นี่ครับมาเริ่มเล่นกันมาใหม่ครับสาวราชบุรีวิ่งซอยเท้าเข้ามาพระกายใช้ขวา
แล้วก็
ยังอยู่
ยังไม่ได้ครับมาเอาครับมาใหม่ที่นัมเบอร์ลัคกี้ผู้เล่นหมายเลข13ไม่ผ่านบีอาร์ดิศักดิ์
ล้ำค่ะ
ลำแค่
โอ้จังหวะใส่ซ้ายมาตะคู่บอลลูกหลังไหมครับ
โอ้โหนี่บรรยากาศพี่น้องชาวปัตตานีโอ้โหข้างฟุตบอลจริงๆว่ะ นี่คือเป็นเพียงแค่คู่ที่2เองนะมานานนะโอ้เหลือเชื่อว่ามาแล้วครับ
ในไลฟ์แต่ละคู่ดูไม่ต่ำกว่า 1,000
สุดยอดล่อยแรงแกง
คนขอบสนามนี่ตอนนี้โดยเฉพาะด้านหลังนี่ตอนนี้แดดยังไม่มานะ โอ้ตอนนี้ในมอไซค์นี่จอดกันเต็มไปหมดแล้ว โอ้เอาครับมา โอ้เอาละครับมาชาวประจบุรีแทงบอลมาด้านหน้าพลิกเข้าขวาดึงเข้ามาแล้วปัง
ปัง
ยังอยู่
ยังไม่ได้ครับเอาแล้วครับณัชนนท์ออกมาแม็กเซต
อ่าฮะ
ไกรวิทย์ออกมาเบนนันโด
ฝากไว้ด้วยครับผู้ปกครองเด็กท่านนี้นะครับที่นั่งอยู่ด้านหลังนะครับ
ไอ้หนู
ช่วยขยับลูกออกไปด้วยนะครับ
ไอ้หนู
หนูถอยหน่อยลูกถอยหน่อยลูกใครลูกใครถอยหน่อยโอเค
แหม
เพราะว่าจังหวะพี่เขาเบรกไม่อยู่นี่บอกได้เลยซีอิ๊วไหลเลยนะลูก
สิวไหลเอื้อเลยนะ
โอเค
โอเคขอบใจเธอมากเริ่มเล่น
โอเคพ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว
โอเคขอบคุณมาก
อ๋ อหมอนวดเหรอ
บังขอบคุณมาก
โอเค
โอ้โหเอาครับไปต่อครับอีป๊อปเครื่องแดดครับมา
นี่คือหมอนวดสโมสรปัตตานีพี่ยอก
ใช่เหรอ
หมอนวดเอาลูกออกไปด้วย
ทำไมดื้อเหมือนพ่อเลยวะ
ออกห่างนิดนึงนะเดี๋ยวพอเวลานักบอลวิ่งเลยไปเนี่ยซีอิ๊วไหลเลย
หมอเอาลูกออกหน่อย หมอ ใช่ลูกหมอปะวะ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่วะ
หมอยังไม่มีเมีย
โอเคขอบใจเจ้ามาก
โอ้เอาละครับมาสาประจำนี้ครับผู้สิทธิ์ครับให้ลูกเริ่มเล่นกันมาใหม่ครับพี่ยอกฮะ
ครับผมเอาครับเป็นลูกคิกอินนะ ใช่ไหมอ๋อลูกฟรีคิก เอาครับมาเป็นทางด้านเจ้าปื้ม ณัฐพัฒน์ พร้อมแล้ว
แพ้วล้อม
มองเหลี่ยมซ้ายไว้ปื้ม
แล้วก็
เฮ้ยปื้ม
ใช่
โอ้โห เจ็บไหม เจ้าปื้มครับใส่ซ้ายตรงนี้ ไม่ได้ เฮ้ยบางคนนี้ป่ะที่ภาคบอลเป็นอ่ะ
เฮ้ย BangArm บังอามบังเอ็ม
เอ้าบางอาร์มต้องจับไม้หน่อยแล้วดิ
อ๋อว่าไม่เป็น โอ้บางไม่เป็น ไม่ได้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 ครับไม่ได้
ไม่ได้เลย
เขียนเรียงความถ้ากูน้ำตาไหลเลยในห้องน้ำยุงกัดยุงกัดยุงกัด
ไปแอคซะแล้วเดี๋ยวนี้ เริ่มเล่นมาใหม่ครับมาณัชนนท์ครับโจทาวรออกมาที่เบนนันโด
เอาละครับออกมาที่นี่ครับพี่ป๊อปเครื่องแดดครับสามเรนด้าของยูชัยยง เอาละครับย้อนมาที่ทางด้านของจดถาวรครับ
นี่ครับสกอร์เป็นไงบางนาน
สกอร์ณเวลาตอนนี้ยังฉมันเกินเสมอกันอยู่ที่0-0
ให้มาครับแล้วตรงนี้ครับมาดูครับโอ้โหเจ้าเบียร์โดนดักไว้ได้แล้วชมรมกีฬาลามง
ใช่
วิลามงได้โต้ได้เถียงได้ทักได้ทายเหมือนกันเอาแล้วฮะไม่แน่ไม่นอนแล้วเว้ยเวลาตอนนี้นับน้อยถอยลงแล้วจ้า
โอ้เอาละครับมาสาประจุบันชัยขวามาวัฒนายปลายมันเองครับบอลหลุดออกข้างไปแล้วผู้สินก็มาไม่รู้เริ่มแรกมาใหม่ครับสาประจุบันวัฒนายแม็กใช้ชัยขวา
โอ้ ใส่ขวามาครับไม่ผ่านเอาแล้วครับเบนนันโดโคเคขยับออกซ้ายซ้ายมาตรงนี้ ลูนี่เมืองไทยเหรอวะเนี่ย โอ้โหมาแล้วครับนี่ครับลูนี่เมืองไทยเจ้าอามครับมา เอาแล้วครับเริ่มเล่นมาใหม่จะเป็นลูก kick in เข้ามาสำหรับในด้านชมรมกีฬาลาเอ๋ยลาละกะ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 ลามง
โอ้เอาละครับสาวประจำวันนี้ครับต้องมาดูครับระยะแบบนี้ตีบอลย้อนกลับมาใหม่เอาละครับเริ่มเลยกันต่อครับดึงก็ขวานอะไรก็ไหนครับมาพวกเขากันแค่ตุ้งเดียวครับ
ตุงเดียวเท่านั้นครับขยับออกมาในแดนหน้าพลิกสวยแล้วปัง
ยังอยู่
ยังไม่ได้ครับโยย้อนกลับมาอยู่อีป๊อปเครื่องแดดหวานให้มาแม็กไกรวิทย์แม็กเซตไกรวิทย์สุวงศาคืนกลับมาอีป๊อปขยับมาจังหวะนี้ลาโมแก้ไขระวังโอเคหลุดออกค้างไป
โอ้เอาละครับสาวประจำวันนี้ครับบอลลงข้างไปครับประสิทธิ์ครับให้เป็นลูกคิกอินเข้ามาครับสาวประจำของสโมสร
ลาละเอ๋ยละกะลาละกะลามงครับนี่ครับชมรมกีฬาลามง
อ่าฮะ
เอกกับทางด้านถนน
ปานินถนนใหม่
อ้าวครับปานินถนนใหม่เปิดยาวชิบหายแล้ว
เยแล้ว
มาที่อาร์มปฏิภาณลีกิมหุย
เอาละครับย้อนมาครับสามประเด็นของอดิศักดิ์ลำแคโยกมาที่แบ็กเชด
ไกรวิทย์
ใส่ขวา
และสุวงศาใส่ขวาตรงนี้ครับไม่ผ่านระวังกันด้วยโอเคขอบใจเธอมากหลุดออกข้างไปก็เป็นลูก kick in เอาครับต้องเร่งต้องรีบแล้วช่วงนาทีช่วงท้ายๆเกมและตรงนี้มาที่แม็กไกรวิทย์สุวงศาคืนกลับมาที่นัชนนท์โจแล้วก็โจแล้วก็โจแล้วก็โจถาวร
โอ้อะไรครับนัชนนท์ครับโจถาวรครับสามประตูนี้จับขยงโยกมาใช้ขวาโก้
โก้
ยังอยู่
แล้วก็
หมด
เว้
รานักกีฬาครับรับน้ำรับเครื่องดื่มครับสำหรับฝั่งสับแดดครับ
ขอบใจเธอมากคู่ต่อไปนักเตะนักกีฬาครับมา standby ได้เลยนะจ๊ะ ทั้งสนามที่1และสนามที่2คู่ต่อไปนักเตะนักกีฬาครับมา standby ที่ประตูทางเข้าได้เลย สองล็อกแน่อาจารย์
คู่ต่อไปครับในสนามที่1ครับสามพี่น้องครับอาบีบีอาร์เจอหน้าของแพรซากิฟ แล้วก็ในสนามที่2ครับฮังการีเจอหน้าของ อาดีลิฟครับนักกีฬาครับอยู่ไหนครับเตรียมตัวพร้อมได้เลย
เจ้าเลยสลับเลย เป่าเลยอาจารย์เป่าเรียกเลยไป
เชิญครับนักกีฬาครับ
โอ้โห ขอบใจเธอมากอาจารย์
แจกใบเหลืองใบเหลืองกรรมการเนอะ บอกให้เป่าเรียกนักเตะปิดๆหน่อยอาจารย์ปิดปิดปิดจริงๆ เออ เอามันชัดเจนเหมือนตอนรับเงินหน่อย
ขอบใจเธอมากนะ
โอ้ตอนรับเงินนี่ตบขาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเลย
อะไรนะ
ไอโยมันดูเหนื่อยๆนะบางทีมันก็ต้องการพักบ้างนะร่างกายเอาเรื่องจริง ถ้าโย มันต้องพักบ้างนะพูดถึงนะ แล้วติดทีมชาติแล้ว
ติดทีมชาติแล้วอยู่ชัยยง
หลายชาติแล้วมึงเนี่ย
วันนี้ต้องขอบคุณบอสปืนบัญชาหุ่นไทยด้วย
แล้วก็พี่ออฟดีไซน์
โอ้โหนี่ครับมา
แล้วก็เทพออฟจากชลบุรี
ออฟสุรลินเหรอ
เฮ้ย
สุรลินหรือสุรเลน
สุรลิน
อ๋อ
สุเรนนี่ชื่อจริง
อ๋อสุเลน พี่เลนหรือสุรเลน
สุรลินนี่เอ้ยพี่ยอกอย่าไปเล่นนะชื่อทีมเขาเป็นชื่อระหว่างแม่กับเขาผสมกัน
อ๋อ
เล่นดีๆเล่นดีๆ
ใช่เหรอ
ใช่ แม่เขา ลงท้ายด้วยลินอะไรสักอย่างเนี่ย
เขา
เขาชื่อเขาสุ
นับถือแม่เขาไว้
เฉย โอ้เอาละครับมาแล้วก็ต้องอื่นก่อนอื่นต้องกล่าวสวัสดีครับพี่ออฟดีไซน์ด้วยครับ
โอ้สวัสดีพี่ออฟเจอตัวเป็นอีกแล้วนะพี่ออฟดีชาย
โอ้เอาละครับมาย้อนมาครับสาวราชบุรีครับออกมากับขวาครับ
เฮ้ย โปรดปื้มนี่ครับมาเจ้าปื้มครับมาแล้วให้มาเบนนันโด
นี่ครับ โอ้และสาวราชบุรีครับคว่ำลงไปครับผู้ตัดสินครับให้เป็นลูกฟาวเสียแล้ว
เอาครับมาโอ้โหแล้วรายการนี้นี่ ผู้แพ้เนี่ยจะได้เตะต่อเลยนะ
อ่าฮะ
ถ้าแพ้อีกนี่ไซโยนาระเลยกลับบ้านทันที
ถ้าแพ้2นัดติดถ้ากลับว่าทีมที่ชนะกับชนะเนี่ยมันต้องเจอกันแล้วนะ
เข้ารอบเอ้ยทีมงานเตรียมฉลากให้ผมหน่อยฮัลโหล ไม่ใช่เตรียมฉลากไว้ยังเขาจับไปแล้วใช่ปะ
โอ้เอาครับมาสาวราชบุรีครับเบนนอโด ออกมาที่อามารงกรครับออกมาที่เบนนอโดครับออกมาที่ปลดปึ้ม ดีครับสาวราชบุรีออกมาที่โจถาวรเอาละครับเจ้าตัวไม่เล่นไม่ร้อนครับแบ็คเชน
ทำไว้แล้วใช่ป่ะ
ยอมมาที่โจถาวร
จะได้ พอบางทีเขาจะได้ไปจับฉลากเลยเขาจะได้รู้
เอาครับมาสาวราชบุรีออกมาที่ปลดปึ้มแล้วเข้าซ้าย
โอ้โหซ้ายแรงอย่างว่าปื้มเอาครับคิกอินเข้ามาใหม่ชอบปื้มครับคืนกลับมาณัชนนท์โจถาวรให้มาใครวะนะแม็กไกรวิทย์
อ่าฮะ
ออกมาครับณัชนนท์โจแล้วก็โจแล้วก็โจแล้วก็โจถาวรอีกครั้งนึงครับบานาน
โอ้เอาละครับมาสาวราชบุรีตีบอลย้อนมาที่ผู้รักษาประตูเอาละครับผู้รักษาประตูรายการนี้ไม่มีการนับวิใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีนับ
นี่ครับสาวราชบุรีจากประโยคครับออกมาที่ผู้รักษาประตูเอาละครับออกมาที่โจถาวรแล้วออกมาปลดปื้มใช้
ใส่ซ้ายครับโดยทางด้านเจ้าปื้มครับไม่ตรงกรอบเริ่มเล่นมาใหม่ครับมาที่เบนนันโดครับวีรยุทธ์วงเชียงราก
โอ้เอาละครับวงเชียงล่างครับออกมาที่ป๊อปเครื่องแดดยกมาพนักงานไปไม่ดีตีบอลย้อนมาใหม่
ให้มาครับมาที่ณัชนนท์โจถาวรให้มาที่เจ้าปื้มซ้ายเปลี่ยนแกนออกมาที่เบนนันโดเบนนันโดเปิดยาวๆมาอีป๊อปความหมายตรงนี้ไม่ฟาวอ้าวแล้ว
โอเค
อ๋อฟาวครับมาโดยทางด้านอีป๊อปเนี่ยไปทำฟาว
อือฮะ
ท่านผู้สินครับให้เริ่มเล่นมาใหม่ครับดมลมกีฬาลาเอ๋ยลา โมง
เอาแล้วครับมาสามประตูนี้ครับผู้สินครับมาให้เป็นลูกเริ่มเลยกับมาใหม่เอาแล้วครับตามบอลมาที่ผู้รักษาประตูแล้วโยก
ให้มาตรงนี้ไม่ผ่านแม็กไกรวิทย์แม็กไกรวิทย์จี้ออกซ้ายออกมาอยู่อีป๊อปมา คืนกลับมาแม็กไกรวิทย์คืนกลับมาที่เบนนันโด
โอ้อะไรก็เป็นนาโดออกไปที่แม็กเชตครับสามประตูนี้จับขยงโยกเข้ามาออกไปที่ยูชัยยงเปี่ยมพองสามประตูนี้พลิกเข้าซ้ายแล้วก็
ฟาว
โอเคครับผู้สินไม่ทนดูครับมาแล้วเป่าฟาวทันที
ขอบใจเธอมากขอบใจเธอมากนะโอ้โหเอาแล้วครับฟรีคิกแดนลุกทุกกรณี
พร้อมแล้ว
ต้องรอสยนวสัญญาณนวีจากท่านพตส
มาแล้ว
ผู้ตัดสินสักครู่ เอาแล้วครับแม็ก ไกรวิทย์สุวงศา สนามแรก ผมสนามสองเลย สุไลมัง
แล้วก็
สุไลมังบอกไว้
ยังอยู่ โอ้ โห ระวังด้วย
แข็งโป๊ก
นี่ครับสาวราชบุรีครับย้อนลงมาใหม่โอ้กูไม่กลัวเลยกูกลัวโดนหน้ากูเมื่อกี้ โอ้อะไรครับสาวราชบุรีครับออกมาที่เบนนาวโดและสาวราชบุรีครับพุทธเสนบอกไม่ฟาบอลหลุดออกข้างไป
โอ้โหได้ข้อมูลมาจากบางอามแล้วเขาบอกว่าหมายเลข9เนี่ยเลวาน มนุษย์หินฟินโตน นี่ครับมาหมายเลข9ของด้านลามงเอาครับเลวานมนุษย์หินฟินโตนถูกต้องไหมบางอาม
อ่าฮะ
เอาครับเปิดยาวๆมาแล้วก็ดูดีครับว่ายังไงแก้ไขลามงออกซ้ายสายสุดครับคืนย้อนกลับมาใหม่ขยับออกขวาให้มาที่เลวานมนุษย์หินฟินโตนจับมาตรงนี้ไม่ดีหลุดออกข้างไป
โอ้นี่ครับคือต้องบอกว่า ชุดนี้นี่พี่ยอกนี่ครับคือแชมป์ฟุตซอลแห่งชาติ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
นี่ครับจากทางด้านของเบตง
เบตง
โอ้เอาละครับสาวประจำบุรีชัยเฮ้ย
ไอ้คาล
บัตรซบ
ไอ้คาล
จังไร
สุไลมัง
ดีมาก
โอ้โหสุไลมังเนี่ยต้องบอกว่าเป็นดาวดังของ ฟุตบอลในสายเลยนะ
อ่าฮะ
โอ้โหวันนี้นี่ต้องบอกว่ามาดูแลเราตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ก็ฝากด้วยครับพี่น้องปัตตานีครับใครอยากจัดบอลนี่ปรึกษาสุไลมานได้ครับ
โอ้โหสุไลมังเนี่ยยอดเขาต้องบอกว่าไปภาคกลางเนี่ยต้องบอกว่าสุไลมังนี่เป็น
ซุปตา
ซุปตาเลยนะ
บอลเดินสายในภาคกลางนี่สุไลมานไม่มีใครทีมไหนไม่รู้จักสุไลมาน
โอ้โห
เปาะลิงนะเปาะลิงนะ
เปาะลิงด้วย
เพราะว่าที่นี่สุไลมานนี่เยอะ
อ๋อต้องเป็นสุไลมังเปาะลิง
ใช่
โปรดเรียกยอกว่ายอกเปาะลิง
โอเค โอ้เอาละครับมาสาวประจำรีครับออกมาที่แบ็กเช็ด
แม็กเซ
ย้อนกลับมาใหม่ก็สาวประจำของจดถามวัดยับ
นาชนนโจแล้วก็โจแล้วก็โจถาวรให้มาเบนนันโดออกมาเจ้าปื้ม ใส่ขวา
เฮ้ยมันจะจุดโทษทุกคู่ไม่ได้นะ
เฮ้ยอย่านะ
เฮ้ยมันจะจุดโทษทุกคู่ไม่ได้นะ
สกอร์เป็นไง0-0อยู่เนี่ย
ศูนย์ดิ
โอ้โหเหลือเชื่อเอาละยอดทีมฝูงหมาป่าเฮ้าเฮ้าเฮ้า
ไอ้เหี้ยคนที่นี่งงไอ้เหี้ยหมาเข้าสนามได้ไงวะ
รอวันหอน
อ๋อ และได้แล้วด้วย แม่งคนร้องแบบโอดโอน
บางแล้วก็บางเกิกต้องงาน ตรงเดียว
เอาเว้ย
เอาไม่เอา
เอาเว้ยล่ะ
โอ้โหอีกฝั่งนี้ในปานินนี่หว่า
แล้วก็
ปานินร้องไงว่างนาน โอ้พยายามทำด้วย กูเหลือเชื่อ
เอาไม่เคยเห็นปลานินเวลามันลอยขึ้นนะ
อันนั้นปลาเงินปลาทอง
เอามันก็ร้องเหมือนกันพี่ลองอ่านปากปลานินเนี่ย
อ๋อจริงปะเนี่ย
อันนี้พี่อ่านปากปลานินอ่านนะผมเป็นปลานินพี่หันมานี่ไม่พอง
อันนั้นปลาเงินปลาทอง
อ๋อ
เอาครับมากันต่อครับเริ่มเล่นมาใหม่สกอร์ยัง 0-0 เวลาตอนนี้นับน้อยถอยลงแล้วบางนาน
เอาละครับมาต้องมาดูครับจุดโทษหรือไม่อู้แต่ผมชอบไอ้นี่นะปานินถนนใหม่เนี่ย
ปา
หมายเลข5หมายเลข5
ใครวะ
โอ้นี่ครับมา
อ๋อหมายเลข5
โอ้ชื่อยีอะไรวะเนี่ยเอาตะแก่ตะเก่าอะ
เท่าแต่เท่
นี่ครับมาสามราชบุรีวิ่งบอลประกลางครับสามราชบุรีออกมาซ้ายไหลมาปัง
เฮ้ย
ยังอยู่
มนุษย์หินฟินโตนครับมาแล้วเอาแล้วก็คว้างยาวมาวีรยุทธ์วงเชียงรากเบลเลอร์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 เบลนันโด
ออกมาสามราชบุรีมักเช็ดสุกวิทย์สุวงศา
เอาครับมาร์คเชกไกลเวชสุวงศาจับขยับเข้าขวายัดมาตรงนี้ก็มาที่เจ้าเพิ่มคืนกลับมาให้มาที่แม็กไกลเวชแล้วก็ตรงนี้ก็ออกมาที่ณัฐนนท์โจแล้วก็โจแล้วก็โจท้าวอน
โอ้เอาละครับพลิกบอลมาสามราชบุรีจับประโยคครึ่งละหนึ่งเอาแล้วครับมาพวกกันกันแค่ตรงเดียวว่ายังไงจะได้หรือไม่
เอาครับมาที่เจ้าเพิ่มแล้วซ้ายไม่ผ่านเอาแล้วก็ชมลงกีฬาให้มามนุษย์หินฟินโตนว้า
กูบอกแล้วแหวนมากไม่ใส่กันบัตรคว่ำเลย
โอ้โหมาแหวนโคตรดีแต่ว่าสะดุดไปเสียก่อนเริ่มเล่นมาใหม่ที่แม็กไกลวิทย์เอาแล้วก็ต้องการ ตรงเดียวใครก็ได้ใครก็ได้ไม่อยากดูจุดโทษแล้วเว้ยคืนกลับมาที่แม็กไกลวิทย์สุองศักดิ์คืนกลับมาที่ณัฐนนท์โจแล้วก็โจแล้วก็โจแล้วก็โจท้าวอน
เอาละครับสามราชบุรีใส่ขวาด้วยความบ้าคลั่งครับมาบอลทัชหลุดออกหลังไปพุทธศิลป์ครับไปลูกคนนั้นคลิกมาเอาละครับต้องมาดูครับตุ้งเดียวเท่านั้นว่ายังไงจะได้หรือ ไม่
มันละกันตรงนี้ครับมา kick in เข้ามาใหม่เอาแล้วครับมาเดี๋ยวมาดูครับ corner kick โดยทางด้านแม็กไกลวิสุสุแล้วก็สุแล้วก็สุวงศานี่แหละครับมานักเตะนักกีฬาฟุตบอล6คนโลก6คนโลกต้องการตุ้งเดียวแล้วใส่ขวากู้
กู้
ยังอยู่
โอ้เอาละครับยัดไปนี่ครับแกตะเกาเท่าตะเทศสามราชบุรีเคลียร์บอลหลุดออก
ออก
ออกออกข้างไป
แล้วก็ตรงนี้ก็เริ่มเล่นมาใหม่ครับมาสำหรับท่านทีมงานฝูงหมาป่าบางเอ๋ยบางเกิกบางเอ๋ยบางเกิกอยู่แล้วก็จะคืนย้อนกลับมาให้มันที่จะปื้มใส่ซ้ายกู
ก้ม
ยังอยู่
เอาละครับยกมาพนักงานไปไม่ดีโต้กับทันทีเอาละครับสามราชบุรีวัดงานไปเลยเว้ยจับเลยนะของสมงแล้วก็ฟาว
ทัดดา
ทะละ
ทามทามทาม
ผู้สินมองว่าเป็นการกีดขวางในการเล่นครับจังหวะประกู
โอ้โหขอบใจเธอมากนะ นี่ครับมาเตะหยาบต้องกราบให้สวยใช้ได้ โอ้โหเอาครับเดี๋ยวมาดูครับเกมการแข่งขันยังสมันเกินเสมอกันอยู่ 0-0
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
แพ้ล้อม
สวัสดีครับมานี่ครับยอดคนดู 1,300 คนดู
ส้ม
โอ้เขาก็วินเนี่ยได้ลงเล่นไหมคะ
ใช่
ใช่
ยังอยู่
เฮ้ยมีคน FC สุไลมันด้วยวะ
โอ
แล้วสนามไหนวะเนี่ย
้ สนาม 3-1
อ๋อโอเคครับมาไปดูกันมาต่อครับนี่ครับบางเกิกจะได้เฮาได้หอนณสนามแห่งนี้หรือเปล่าเริ่มเล่นมาใหม่ที่เบนนันโดคืนกลับมาที่นัชนนท์โจแล้วก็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 โจท้าวร
โอ้เอาละครับสับประจุบันครับออกมาที่โจถาวรเอาละครับตัวครับมันนี่เป็นร้อนครับออกมาที่เบนนาโดเบนนาโดเบนนาโดครับจับประโยคออกมาตะกับขวาเอาละครับมาสามประจุบันครับจับขยโยกโยกเข้ามาครับสกอร์ณเวลาตอนนี้ยังสมันเกอร์เสมอกันอยู่วัดไกลใช้ขวาอันเดอร์ทิ้งออกไป
นี่ครับมาเขาบอกว่า FC บางนานบ้านพร้าวพี่หยอกจัดให้
เออฮะ
โอ้มึงสลับกันไอ้หน้ามืด
เออฮะ
เอาครับเริ่มเล่นมาใหม่ครับมาคิกอินโดยทางด้านเบนนันโดวีรยุทธ์วงเชียงล่าง
ในสนามที่หนึ่งครับตอนนี้เวลาหมดลงไปที่เรียบร้อย
คู่ต่อไปเชิญได้เลย
คู่ต่อไปครับนักกีฬาครับอยู่ไหนครับเข้าไปในสนามที่หนึ่งได้เลย
คู่ที่3นะ
คู่ที่สามแล้ว
เชิญนะเชิญนะ โอ้เขาบอกว่าฟาดินไม่กินผักครับ
เรียบร้อย
โอ้โหจุดโทษอีกแล้วครับท่าน
สามพี่น้องกับประหน้าของแพรซากิสครับนักกีฬาครับอยู่ไหนครับไปรอได้เลยสนามหนึ่ง
ไปรอได้เลย
สนามหนึ่งเนี่ยคือสนามนู้นนะ
ขวามือ
ส่วนสนามที่เพิ่งจบลงเนี่ยคือสนามที่สอง
โอเค
นักกีฬาครับเดินทางมาถึงแล้วเรียนเชิญด้านในได้เลย กัปตันทีมครับผมภูริสินครับ
บางเกิกกัปตันทีมคนหนึ่ง เอาครับมาจุดโทษ6ตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดคัดมาเลยเอาฝีมือที่ดีที่สุดเข้ามาได้เลย6ตัวผู้เล่นนะครับในการยิงจุดโทษเรายิงแบบซัตเดตคนแรกจุดที่2คนที่2จุดที่2ไล่ไปเลยยาวเลย
ครับ ไม่มีจุดหนึ่ง
ไม่มีจุดหนึ่งจุด2เนี่ยค่อนข้างไกล ต้องวางแผนกันให้ดีๆนะ สนามที่2นะคู่ต่อไปเข้ามาได้เลยนะผมอนุญาตเข้ามาได้เลย
ครับผมคู่ที่สองครับนักกีฬาอยู่ไหนครับ standby รอได้เลยครับ คู่ที่สามครับ ทีมงานครับในสนามที่หนึ่งครับช่วยดูคู่ต่อไปผมด้วยนะครับช่วยเร่งให้ผมหน่อยนะครับเรียนเชิญครับ
มาเขาบอกว่าเปียกในเตะยางเตะไปแล้วนะแพ้ไปแล้วด้วย
อ๋ออย่าไปพูด คำว่าแพ้พูดเบาๆก็เจ็บ
โอเค นี่ครับเขาบอกว่าลามงสู้ๆนะ จากคุณจีเจ
ลาโมงนี่ต้องบอกว่าเป็นแชมป์กีฬาแห่งชาติจากเบตงนะ
เอาแล้วครับเดี๋ยวมาดูกับการยิงจุดโทษแบบซัตเดต คนแรกครับของทางด้านผู้เล่นของบางเกิก
เฮ้ยเอาประตูยิงก่อนเลยอ่ะ
ส่งทางด้านทีมงานนี่ครับมาบางเกิกนี่ส่ง ลูนี่เมืองไทย เจ้าอามปฏิภาณลีกิมหุย
โอ้โหโคตรเท่แม่งโคตรเฟี้ยวเลยรอจุดโทษอย่างเดียวเลย แม่สุดยอดเลย ยิงเข้าเพื่อขึ้นนำ พร้อมแล้ว ส้มครับ
จุดโทษอีกแล้ว
เรียบร้อย
วิลูเน่ คมจัดเจ้าอามปฏิภาณ คนต่อไปครับ ส่งผู้เล่นหมายเลข16โอ้โห นี่ครับมาจอมเก๋าอีกหนึ่งตัวผู้เล่นครับแดนหลังมาการสุดท้าย
ชมรมฟุตบอลลามงเอกดักของปานินถนนใหม่ ยิงเข้า
เพื่อตีเสมอ
ยิงเข้า
เพื่ออยู่ต่อ
พร้อมแล้ว
ชม โอ้โห ซ้ายใส่สายตรงกลาง คมจัด
สมันเกอร์ เสมอกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
เขาบอกว่าคู่แรกใครชนะคู่แรกเนี่ยเป็นทางด้าน
แซมโค
แซมโค
จากนาลา
คนต่อไปครับคนที่สองครับเจ้าปื้ม
พร้อมแล้ว ชมครับ
เฮ้ยเขาบอกชื่อทีมผิดอ่ะมีไอ้ไลฟ์สด
ว้าว
เฮ้ยหูเซฟเลยนะ แรงจัดไอ้ปื้ม
ไอ้เซฟไม่เท่าไหร่หรอก เห็นนิ้วประตูป่ะ มันพับไปข้างหลังเลย
นิ้วพับได้เหรอ
จริง
โอ้โหของแท้ว่ะ
โอ้ไม่เคยเจอมาก่อน
นิ้วพับได้
แต่ไม่เป็นไรแข็งโป๊ก
เอาครับคนต่อไปครับผู้เล่นหมายเลข5
ส่งทางด้านนี้ครับมาแก่แต่เก๋าเท่าแต่เท่ครับ
มีเสน่ห์
ในวัย40ครับส่งบ้านหมายเลข5ยิงเข้าเพื่ออยู่ต่อครับชม ว้าว
เรียบร้อยดิ
เป็นทางด้านของสโมสรบางเกริกครับเป็นคณะออฟไซด์ดีไซน์
เก็บ
ชัยชนะไปได้
โอเคเก็บ3คะแนนครับขอบใจเธอมากครับคู่ต่อไปเชิญ